ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทางช่องเกษตร บันเทิงศิลป์ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ ก็จะพาพี่น้อง ไปเลาะทุ่งครับ ตัดหวายป่า ซึ่ง พื้นที่ ที่ราบสูงนี่ สามารถปลูกหวายได้ น้ำทงน้ำทาครับ บรรยากาศ ทางไปหน้าครับ ซึ่งเขาฤดูแล้งนี่ ปลายฤดูหนาวเขาฤดูแล้ง ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ท้องทุ่งนี่ก็จะเต็มไปด้วย สีน้ำตาล หมายถึง ตอซังเขาครับ ที่เหลือจากการเก็บเกี่ยว ซึ่ง ช่วงระยะนี้ เป็นช่วงที่ ถ้ามีไฟมีหยัง สามารถ เกิดไฟป่าได้ครับ ซึ่งเชื้อเพลิงที่ดีนี่คือฟางข้าว ฉะนั้นแล้ว พี่น้องกัน หลีกเลี่ยงการ จุดไฟ เพื่อ สิ่งต่างๆที่จะ คืนสู่ดินนี่ มี จุลินทรีย์แร่ธาตุ ในการทำนา ในรอบถัดไปครับ ซึ่งหวายนี่ได้ปลูกไว้อยู่ ตามคันนาครับ ทำเป็น รั้ว กั้น สัตว์ต่างๆที่จะเข้ามา ในพื้นที่ได้ครับถ้าปลูกหลายก็สามารถ ตัดขายเป็นอาชีพได้ครับ ซึ่ง ฤดูแล้งนี่ บ่สามารถ จะทำ สิ่งต่างๆปฏิกิริยา ต่อหวายได้ครับเพราะว่าหวายนี่ เป็นพืชที่ทนแล้งครับ ซึ่ง หวายนี่เป็นหวายพันธุ์ ภูพานครับถือว่าทนแล้งครับ โดยปกติหวายนี่ก็ทนแล้งอยู่แล้ว ซึ่งปลูกไว้ น้ำทงน้ำทา ก็สามารถจะเลื่อนเติบโตได้ครับซึ่งหวายนี่เป็นหวาย ลักษณะนี่คือหวาย หนาม หนามขาวครับ ซึ่งมีลำ ต้นนี่ ที่อวบ ขึ้นอยู่กับการบำรุงดูแลรักษาครับ ซึ่ง เมล็ด ที่ท่านผู้ชมได้เห็นนี่ ก็จะเป็น ยังบ่ทันแก่ครับบ่สามารถที่จะ นำไปเพาะพันธุ์ได้จึงรอเวลา อีกระยะหนึ่งครับ ซึ่ง ช่วงระยะนี้ เมล็ดหวายนี่ค่อนข้างจะ ได้รับความนิยมสูงครับ เพราะว่า หวายเป็น เป็นพืชป่า ทนแล้ง ทนฝนครับ ซึ่งลักษณะลำต้นเขานี่ หน่อยอดอ่อนนี่ นำมาแกงใส่เห็ด แกงใส่หน่อไม้ ค่อนข้างจะมีหวานขมเล็กน้อยครับ คนสมัยเก่านี่ก็นิยม นำมาประกอบอาหารครับ นี่เป็น เมล็ดของหวายครับ ซึ่งปลูกไว้ สามปีที่แล้วครับ ที่ท่านผู้ชมได้เห็นนี่คือหวาย ลูกนี่พร้อมที่จะนำไป เพาะพันธุ์ได้ครับซึ่งจะเป็นออกเป็นสี ไข่ไข่เมล็ดออกเป็นสีน้ำตาล ในนี่ เอาไปตากแดด แล้วก็ไปเพาะพันธุ์ได้เลยครับ เพราะว่าจะเอาใส่ถุง หรือขุดปลูกได้เลยครับ ซึ่ง ถ้าได้เกิดแล้วเนี่ยโอกาส จะตายนี่ยากครับเพราะว่า หวายนี่ทนแล้งอยู่แล้วโดยสภาพ ซึ่งเป็น หวายป่า นำมาปลูก ซึ่งจะพบมากอยู่แถว อำเภอภูพานครับ สกลนคร แต่ว่าผมได้นำ ต้นพันธุ์มาปลูก อยู่ศรีสะเกษครับ ซึ่งขยายพันธุ์ไว้ ถ้าปลูกหลาย ก็สามารถที่จะ เป็นสินค้าเกษตรได้ครับ ซึ่ง สามารถเอาไป แกงใส่กับเห็ด กับหน่อไม้ พวกผักหวานป่าต่างๆครับได้เบิดครับ ซึ่งเป็นอาหารป่า ได้รับความนิยม ขาดตลาดครับเพราะว่าคนปลูกหน่อยครับ ค่อนข้างจะมีจำกัด และระยะเวลาการปลูกนี่ก็ประมาณจักสามปีขึ้นครับ ซึ่ง ตอนนี้ ปลูกไว้ทำพันธุ์ครับ ก็สามารถ จะ นำไปประกอบอาหารได้อยู่ สำหรับหน่อที่แตกใหม่ครับ ตอน ต้นที่เอาไว้ทำพันธุ์ก็ เอาไว้ให้เมล็ดพันธุ์นี่สุกครับ ซึ่งลำต้นของเขาก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ บ่สูง ประมาณจัก เม็ดหนึ่งนี่พอดีพอดีครับ มียอดอ่อนออกมานี่ แสดงว่าข้างในนี่ อ่อนครับ สามารถ ปอกเปลือกออก เอาไปทำ อาหารได้ ถ้าปลูกหลายนี่ ค่อนข้างจะเป็นเงินครับ ปลูกไปในแนวแนวหัว ป้องกันสัตว์เข้ามาป้องกันได้หลายอย่างครับหวายนี่ต้นลำต้น ว่ามันเป็นหนามสัตว์ต่างๆก็บ่อยากเข้าใกล้ครับ ข้อดีของเขานี่ก็คือทนต่อสภาพ ดินฟ้าอากาศครับ ซึ่งผมปลูกไว้นี่สามปีแล้ว ปลูกไว้เป็นแนวกันชน แต่ว่าผลตอบรับนี่ ถือว่าใช้ได้ครับ ที่สำคัญคือเราได้นำไปประกอบอาหารได้ ถ้ามีหลายนี่ ตลาดนี่มีความต้องการสูงครับ สำหรับท่านใดมีที่ ว่าง เป็นที่ ราบสูง เนินเขา เป็นที่โพ้น นี่เหมาะสมปลูกได้ทุกสภาพแวดล้อมครับ ปลูกหลายมีตลาดมารับถึงที่ครับ น้ำบ่ต้องก็ได้ใส่น้ำฝนครับ ปลูกอย่างละเล็กละน้อย ปกติในตลาดที่ผมไปเห็นก็คือ ราคาขายนี่ ต้นละห้าบาทตัดนอนี่ห้าบาท ผู้เอาไปก็เอาไปขายสิบห้านอร้อยหนึ่งครับตามที่ อยู่ในตลาด ธรรมชาติที่เขาเขาขายตลาดอาหารป่านี่ ซึ่ง ท่านผู้ชมได้เห็นนี่นี่ยอดอาจจะมีหนามออกครับแต่ว่า ข้างในนี่ก็สิมียอดอ่อนอยู่ข้างในครับ ซึ่ง ท่านผู้ชมนี่ หลายท่าน อาจจะบ่ฮู้ว่าหวายนี่ แกงกินแบบใด แบบ แกงหน่อไม้นี่แหละครับเหมือนกันปอกออกเหมือนหน่อไม้เลย มีรสชาติที่ขมแหน่จักหน่อยนึงครับ แต่ว่าคนเฒ่าคนแก่คนโบราณนี่จะมักขม หวานเป็นลมขมเป็นยาครับ ลดความดันได้ ตัดออกมาแล้ว ต้นก็อยู่ประมาณนี้ครับ ต้นอวบ อาจจะมีหนามบ้าง แต่ว่าก็ ใส่ถุงมือ ที่ยังบ่ชำนาญครับ หนามนี่อาจจะทิ่มแทงได้ ซึ่ง ปลูกไว้ ต้นนี้ เป็นหน่อขึ้นมานี่ สองปีครับ ต้นสองปีก็อยู่ประมาณนี้ ถือว่า กำลัง อวบอันครับ ยอดอ่อนนี่เยอะ ซึ่งการเลาะทุ่งเลาะทาที่ปลูกไว้ ในไร่ในสวนในนา ก็อยู่ประมาณนี้ครับหลังจากที่ได้มาแล้ว พี่น้องก็จะได้เห็นว่า ปลูกไว้ก็พอได้แกงอยู่ อย่างน้อยๆเฮาก็ได้ไปประกอบอาหารกินครับ ลดการซื้อลงหากินยากครับหวาย สำหรับคลิปนี้เลาะทุ่ง ตัดหวายก็ฝากพี่น้องเอาไว้ส่ำนี้ครับขอบคุณหลายๆที่รับชมและกดติดตาม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ